สวัสดีค่ะเฮีย Natalia Pliacam นะคะ เทปนี้ มันมีประเด็น เรื่องของการใส่แบรนด์เนมนะคะ แล้วก็เฮียก็จะพูด ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พูดถึงวีนาแบบเป็นจริงเป็นจังนะคะ พูดถึงแบบจริงจังเลย <laughs> เงี้ย นะคะตอนนี้ที่มีประเด็น เรื่องเกี่ยวกับเรื่องใส่ แบรนด์เนมแล้ว real หรือไม่ real เนี่ย อันนี้ในส่วนตัวเฮียก่อนนะคะ เฮียอยากให้มองว่า ในทุกๆการแข่งขันนะคะ ยิ่งเป็นการประกวดที่เกี่ยวกับความงามด้วย แล้วก็เราจะเห็นบริบทที่มัน เปลี่ยนไป ในยุคปัจจุบัน แต่ก็มีบางบริบทที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ย ก็คือเรื่องของกลยุทธ์ที่เราจะทำให้กับนางงามนะคะ สำหรับตัวเฮียเองเนี่ยเฮียรู้สึกว่าการที่นางงามเนี่ยจะใส่แบรนด์เนมเนี่ย มันก็ เป็นเรื่องของเขา มันอาจจะมีกลยุทธ์ของเขาที่มาสืบเสาะค้นหา หรือบางคนจะไม่ใส่แบรนด์เนมเนี่ย ก็เป็นเรื่องของเขาอีกนะฮะ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ พอใส่แล้วใช่หรือเปล่า ใส่แล้วเหมาะไหม หรือว่าในเรื่องราวเหล่านั้นมันมีการลิงก์อะไรบ้างนะคะ อย่างใบตองเนี่ยมีการใส่ชุดที่แบบเป็นรีไซเคิลใช่ไหม มีการพูดถึง symbolic อะไรบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่อง สิ่งแวดล้อมนะคะ ส่วนวีนาเนี่ยเฮียไม่รู้ว่าในเรื่อง ที่เข้าไปในห้องดำเนี่ยพูดถึงอะไร แต่ถ้าเฮียเป็นวีนานะคะ ถ้าเฮียเป็นวีนานะ แล้วเฮียใส่โคโค่ชาแนล อันนั้นน่ะเฮียก็คงจะลิงก์ถึงเรื่องราวอะค่ะว่าการที่โคโค่ชาแนลสนับสนุนให้ผู้หญิงเนี่ยเริ่มหันมาใส่กางเกงเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการ ให้ตัวเองเนี่ยมีความเท่าเทียมในทุกๆ gender นะคะหรือว่าก็เป็น symbolic ถึงความเข้มแข็งถึงการต่อสู้ถึงการที่จะนำเสนอในแง่มุมของผู้หญิงที่ไม่จำเป็นจะต้องมีแค่ความอ่อนโยนอ่อนไหวอย่างเดียวนะคะแล้วก็ตัวตนที่ชัดเจนจริงๆเนี่ยในความเป็น real ของเราเนี่ยบางทีเนี่ยในความที่เราใส่ชุดว่ายน้ำเดินในความที่เราใส่ชุดราตรีเดินแต่จริงๆแล้วอ่ะมันแฝงไว้ด้วยความเข้มแข็งนะคะในการที่เราแต่งโคโค่ชาแนลมามันอาจจะเป็นการนำเสนอในแง่มุมแทนค่าของการเป็นผู้หญิงที่หันมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความเข้มแข็งแล้วก็สิทธิเสรีภาพ นะคะ ส่วน เฮียก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะกับบางกระแสที่ว่าแบบเอ้ยใส่ แบรนด์แล้วมันไม่ real อะไรเงี้ยคือมันจะเห็นได้อย่างจากริโอโมริก็ใส่กุชชี่แล้วได้ Miss Universe นะคะเฮียว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ power strategy กลยุทธ์ รวมไปถึงคอนเทนต์ที่ทางทีมเสื้อผ้าเนี่ย น่าจะทำผ่าน ตัวนางงาม รวมไปถึงในเรื่องของการ support ที่อาจจะมีแบรนด์นั้นแบรนด์นี้เนี่ยซึ่ง potential ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราจำกัดไม่ได้ ถูกไหมฮะ สิ่งหนึ่งที่เฮียมองเห็นนะฮะเฮียมองว่า ในแง่หนึ่งเนี่ยเมื่อนางงามได้ใส่แบรนด์ที่เป็นระดับ high-end แล้วเนี่ยเฮียไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ว่ามัน real หรือไม่ real มันใช่หรือไม่ใช่นะฮะแต่ถ้าวันนี้เนี่ย การใส่แบรนด์ high-end แต่เป็นแบรนด์ที่มันเป็นแบรนด์ก๊อปปี้ล่ะ อันเนี้ยเฮียค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบว่า มันไม่ควรมากกว่านะคะ ในการแข่งขันค่ะ ในความที่เราต้องการความ real ที่เขาเป็นคอนเซปต์ขึ้นมาเนี่ย แต่จริงๆแล้วทุกการแข่งขันมันไม่มีความ real หรอก มันก็จะต้องมีวิธีการ จะต้องมีกลยุทธ์ จะต้องมีสิ่งที่จะต้องทำเพื่อที่จะ ทำให้เห็นว่า เป็นการนำเสนอยังไงให้ real เป็นการนำเสนอแบบไหนให้รู้สึกว่า อันนี้มันดู เหมาะสม อันนี้มันดูน่าสนใจ นะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าวีนาจะใส่เวอร์ซาเช่ถึงแม้ว่าวีนาจะใส่ ชาแนลหรืออะไรอย่างเงี้ยเฮียว่ามันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะที่เราได้เห็นที่นางงามเนี่ย ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง styling costume เสื้อผ้า แบรนด์ แล้วก็ทางในเรื่องของ Marketing Communication เนี่ย อันนี้มันก็ถือเป็นการสร้าง Personal Branding อย่างหนึ่ง แต่ถ้าวันนี้มันถูกยกประเด็นว่า เอ๊ะ ชุดนี้ไม่เหมาะ กับ วีนา มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้ววีนาอาจจะมีการตอบกลับว่า ทราบดีค่ะ ที่มันไม่เหมาะ แต่สิ่งที่มันทำเนี่ย เพื่อต้องการสะท้อนให้ถึง inspiration อะไรบางอย่างจากเสื้อผ้า อันเนี้ยมันก็จะเป็นการถกเถียงนะ ในการ communicate ที่จะสร้าง topic ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นจากวีนาได้เนี่ย เมื่อเกิดประเด็นหลังจากที่ เรื่องเชอเอมจบไปแล้ว เนาะ เฮียรู้สึกว่านางงามหลายคนรู้สึกว่า เริ่มที่จะ ปล่อยกลยุทธ์มากขึ้น บางทีอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเชอเอมด้วยก็ได้ ที่แบบเชอเอมออกแล้วคนนี้ดูเด้งขึ้นมา บางทีมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะ timing เวลา เพราะว่า เชอเอมก็ออก หลังจากที่ก่อนที่จะแบบเก็บตัวจริงจัง ใช่ไหมมันอาจจะเป็น timing ที่แบบ period ที่ใกล้ๆกันพอดีอะไรเงี้ย นะคะเฮียก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะเรากำลัง เรากำลัง สนใจผิดประเด็นหรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องแบรนด์ไม่แบรนด์เกี่ยวกับเรื่องอะไรต่อมีอะไรหรือมันไม่ใช่หรือยังไง คือถามเฮียนะ ถ้าเฮียมีโอกาสได้ใส่แบรนด์ แล้วแบรนด์นั้นมันเหมาะกับเราอ่ะเฮียก็ใส่นะ ถ้ามีคนเอามา support มันก็เป็นการสร้างมูลค่า value personal branding อย่างหนึ่งอะไรเงี้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับความ real หรือไม่ real มันไม่ได้เกี่ยวกับความใช่หรือไม่ใช่ อย่างน้อยที่สุดนะการใส่ Coco Chanel มันก็เป็นการให้เกียรติกรรมการอย่างหนึ่งนะ ทำให้เล็งเห็นว่าการเข้าห้องดำครั้งนี้มันสำคัญ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นสิ่งสำคัญเนี่ย การที่ทำเสื้อผ้าหน้าผมให้ มีแบรนด์ การที่ทำเสื้อผ้าหน้าผมให้มี taste การที่ทำเสื้อผ้าหน้าผมให้เหมาะกับตัวเรา ถูกกาลเทศะเนี้ยเฮียว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญที่เป็นการให้เกียรติคณะกรรมการเนาะ แล้วกาลเทศะเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแบรนด์อย่างเดียว บางคน ไม่ใส่แบรนด์ก็สวยได้ บางคนใส่แบรนด์ก็ส่งได้อะไรเงี้ย นะคะ แล้วอีกอย่างเฮียคิดว่า จากเรื่องราวที่ผ่านมา จนถึงวันนี้เฮียว่าวีนาน่าจะรับมือไหวได้กับเรื่อง something ต่างๆ <laughs> ที่มันเกิดขึ้นเงี้ย เพราะมันยิ่งใกล้วันแข่งขัน มันยิ่งมีนู่นมีนี่เข้ามาเนี่ย แล้วก็ เฮียว่าวีนารับมือไหว นะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่มันเกิดขึ้นว่า แล้วเราอ่ะในฐานะแฟนคลับ หรือผู้ชมหรือผู้ดูหรือผู้วิพากษ์วิจารณ์หรือวิเคราะห์เนี่ย จะอยู่กับมันยังไงนะคะ หรือถ้าคิดแบบว่าโลกสวยเลยคือเราจะ ทำให้โครงการบูลลี่ ของวีนาเนี่ยมัน outstanding ออกมายิ่งขึ้นได้อย่างไรนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เฮียพูดถึงวีนาไม่ได้หมายความว่า เฮียไม่เชียร์คนอื่นนะ จริงๆเฮียก็มีนางงามในใจ แต่เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวเฮียจะมาพูดอีกทีนึง แต่วันนี้ที่ต้องพูดเพราะว่ามันเป็นประเด็นร้อนมันเป็น topic ที่พูดถึงกันนะคะแล้วยิ่งนางงามที่จะได้เป็นตัวแทนไป Miss Universe สมมุติว่าวีนาได้เป็นตัวแทน Miss Universe Thailand แล้วต้องไปแข่ง Miss Universe อะ การมีแบรนด์ support ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไทย แบรนด์ต่างประเทศ หรือแบรนด์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเอามา matching มาทำ styling ยังไงให้มันเหมาะกับเรา อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่า ถ้าวันนี้เราพูดแค่เรื่องว่าใส่แบรนด์ไม่ real อย่างเงี้ย เฮียคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบ nonsense แล้วก็ ไม่เก็ต ใน บางอย่าง นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยเฮียรู้สึกว่าการที่เราไม่ได้ร้องขอ เข้าไปเพื่อจะเป็นฝ่าย อินฟลูเอนเซอร์ที่ใช้ในการ PR หรือถูกเทียบเชิญหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะเฮียก็ถือว่าเป็นการนักวิเคราะห์หน้าใหม่เนาะถึงแม้ว่าจะอยู่กับวงการนางงามมาดูแบบเงียบๆเนี่ยเฮียก็รู้สึกว่าการที่เราไม่ได้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะมันทำให้เราพูด ได้อย่างตรงไปตรงมามากขึ้นไม่ต้องแบบ อะไรเพื่ออะไรบางอย่างอ่ะ <laughs> แล้วอีกอย่างก็เฮียก็รู้สึกว่า ถึงแม้ว่าจะอยู่นอกหรืออยู่ในอ่ะ ถ้า เราจะ ต้องการที่จะเป็นคนวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ สิ่งที่มันจำเป็นต้องมีก็คือจริยธรรมในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ อย่างไม่มีอคติ อย่างไม่มีนัยยะแอบแฝงแล้วก็ที่สำคัญเฮียคิดว่าการที่เฮียมานั่งพูดอย่างเงี้ยคือถึงแม้ว่าคนดูเฮียไม่ได้แบบเป็นหลักหูหลายแสนอะไรเงี้ยเฮียก็ happy นะ แต่ก็ แม้กระทั่งมีคนพูดเข้ามาไม่คอมเมนต์เฮียก็จะปล่อยไปอ่ะแต่วันนี้สิ่งที่เฮียพูดเฮียก็มองต่างแหละเฮียมองเลยว่าใส่แบรนด์โอเค ถ้ามีกำลัง ก็ทำเลย ถ้ามี power มี potential ทำเลย แล้วก็มาดูว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่าหรือบางทีว่ามันลิงก์กับเรื่องราวที่เราต้องการ represent หรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้เฮียว่าสำคัญกว่า ดังนั้นนะคะมากกว่า การที่จะเป็น influencer หรือการที่จะเป็น social motivate social หาเหวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เมื่อคุณมีสื่ออยู่ในมือแล้วนะคะ สิ่งที่ควรจะทำเป็นอันดับแรกคือสื่อนั้นจะต้องส่งต่อประโยชน์ให้กับคนรอบข้าง เพราะว่าเมื่อคุณถือสื่ออยู่ในมือเนี่ยคุณมี กำลังแล้วก็กระบอกเสียงมากกว่าคนอื่น เมื่อคุณถือสื่ออยู่ในมือเนี่ยผู้คนที่ไม่สามารถจะมี คำพูด ที่สละสลวยหรือมีคำพูด เชิงวิชาการหรือเชิงสร้างสรรค์เนี่ยที่เขาไม่สามารถเรียบเรียงได้อะเราก็จะเป็นตัวแทนของพวกเขาถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราถือสื่ออยู่ในมือแล้วนะคะ เราควรใช้มันอย่างถูกต้องเฮียไม่ได้บอกว่าการถูกต้องอันนี้มันจะต้อง perfect 100% นะมันอาจจะมีบ้างก้อมแก้มก้อมแก้มหลีกหนีตามสไตล์แบบว่า แถบ้างอะไรบ้างอ่ะแต่มันควรทำให้อยู่ใน ระดับดีหรือเปล่าเนี่ยเหมือนคนเราทำงานมันต้องมี KPI ชี้วัดถูกไหมคะ ซึ่งเรื่องนี้แหละ มากกว่าการตามหา charisma มากกว่าตามหา charming เฮียว่า คำว่าจริยธรรมที่เป็น นามธรรมเนี่ยก็เป็นเรื่องยากที่ หลายคนจะเข้าใจเมื่อเราใช้โซเชียลนะฮะ ถ้าดูแบบไม่คิดอะไรก็อาจจะสนุกสนานนะ แต่ถ้าวันหนึ่งสิ่งที่เราพูดออกไปแล้ว มันไปทำให้อีกคนเสียใจหรือไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจหรือก่อประโยชน์อะไรขึ้นมาเพียงเพราะต้องการ potential ให้กับตัวเองเนี่ยเฮียคิดว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องมันโอเคแหละมันอาจจะเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้นะแต่มันก็เป็นเรื่องที่เราเลือกได้ว่าเราจะทำหรือไม่ทำนะคะดังนั้นวันนี้เฮียเคาะเลยว่า วีนาใส่แบรนด์ไม่ผิด ใส่โคโค่ชาแนลเวอร์ซาเช่ไม่ผิด ถ้าวีนาจะผิดวีนาต้องผิดเมื่อวีนาใส่แบรนด์ก๊อป หรือของปลอมก๊อปเกรด A แต่วันนี้เรายังไม่รู้เลยว่า เรื่องราวผ่าน costume ผ่าน styling มันกำลังบ่งบอกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่อยู่ในห้องดำเนี่ย เฮียก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ควรที่จะ judge เขา เพราะเราไม่ใช่กรรมการ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เฮียคิดว่า ถึงแม้จะมีคอนเซปต์ว่า RealU อะ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะ เราก็ต้องการนางงามที่ ไม่จำเป็นจะต้อง real ขนาดนั้นก็ได้เพราะถ้าวันนี้ใส่ เสื้อยืดขาสั้นเป็นชุดนอนไปสัมภาษณ์ก็คงจะไม่เหมาะถูกปะ ดังนั้น RealU คือคอนเซปต์ แต่คอนเซปต์มีหลากหลายในการนำเสนอ แล้วแต่คุณจะ create ว่ามันคืออะไร RealU ทางความคิด เพื่อให้ความคิดนำเครื่องแต่งกาย RealU ทางการแสดงออกเพื่อให้การแสดงออกนำเครื่องแต่งกาย และ support ความคิด RealU ทางด้าน รสนิยม เพื่อให้รสนิยมเนี่ย support ในเรื่องของความคิดการกระทำดังนั้น RealU ไม่ใช่สมถะ RealU เท่ากับตัวตนของเฮีย แล้วเมื่อไป RealUniverse นั่นหมายความว่าตัวตนของเราเนี่ย จะต้องเปลี่ยนแปลงหรือ motivate World Social ได้นะคะ จึงจำกัดความได้ว่า RealU ไม่ใช่สมถะ RealU ไม่ใช่การมัธยัสถ์แล้วก็ RealU ไม่เกี่ยวอะไรกับแบรนด์นะฮะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้วีนาด้วยปวีณาซิงด้วยนะคะเฮียคิดว่าน้องรับมือไหว แล้วเรื่องแค่นี้เป็นเรื่องที่มองผ่านได้ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ คนดูนางงามไม่พูดถึงแล้วก็ไม่เมาไม่ได้ เพราะมันสนุก นะฮะ เป็นกำลังใจให้ปวีณาซิงด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับ EP หน้าว่าจะพูดถึงใครนะคะ มันเริ่มขมวดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ใส่ไปกับแบรนด์ จะเวอร์ซาเช่ จะวาเลนติโน ลูปาแตง มาลาโน มิวมิว ปราด้า หรืออะไรก็แล้วแต่จงใส่ไปค่ะ ขออย่างเดียวอย่าใส่ของก๊อป เพราะฉะนั้น RealU ไม่เกี่ยวอะไรกับแบรนด์ แล้ว RealUniverse ก็คงไม่ชอบของก๊อปเช่นกัน ถมไปฮะเฮียชอบ แต่ถมให้ถูก styling แล้วก็กาลเทศะนะคะ เป็นกำลังใจให้ปวีณาซิงด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ไป support โครงการของวีนาในเรื่องของการบูลลี่ แล้วเฮียก็คิดว่า แฟนคลับของวีนาก็ต้องช่วยกันนะคะ โชคดีค่ะ คุณละค่ะปวีณาซิง บ๊ายบาย